สวัสดีค่ะ วันนี้โบจะชวนมาทำขนมมันม่วงมะพร้าวอ่อนค่ะ สูตรนี้หอมหวานมันอร่อยแบบสุขภาพดี เนื้อมันม่วงเน้นๆเลยนะคะ แล้วก็ไม่ใส่แป้งขัดขาวด้วยค่ะ ส่วนผสมอย่างแรกมันม่วงค่ะ วันนี้ใช้ประมาณ 400 กรัมนะคะ แล้วก็ปอกเปลือก แล้วก็ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยค่ะ จากนั้นก็นำมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ เราก็หั่นจนหมดนี่เลยนะคะ เสร็จแล้วนำไปนึ่งให้สุกค่ะ โบนึ่งประมาณ 15 นาทีนะคะ พอมันม่วงสุกแล้วก็พักให้คลายร้อนนิดนึงนะคะ แล้วก็ใส่ในชามผสมค่ะ จากนั้นใส่แป้งอัลมอนด์ค่ะ ครึ่งถ้วยตวง นมพิทาชิโอรสจืดค่ะ ครึ่งถ้วยตวง หรือจะใช้นมอัลมอนด์ก็ได้นะคะ น้ำตาลมะพร้าว 1/4 ถ้วยตวงค่ะ เกลือ 1/8 ช้อนชาค่ะ จากนั้นก็ใช้มือนวดส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ อันนี้โบก็ใส่ถุงมือด้วยนะคะ เราจะนวดไปเรื่อยๆให้ส่วนผสมเนี่ยซึมเข้าไปในเนื้อมันม่วงนะคะ ระหว่างที่เรานวดถ้าส่วนผสมแห้งไปก็สามารถเติมนมได้นะคะ จากนั้นก็นวดต่อให้เข้ากันค่ะ นี่นะคะ หลังจากที่เรานวดแล้วก็จะได้เนื้อออกมาประมาณนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็เปิดไฟอ่อนๆนะคะ นำกระทะขึ้นตั้งไฟ ใส่ส่วนผสมลงไป เรากวนไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อที่จะให้ส่วนผสมแห้งขึ้น แล้วก็แป้งอัลมอนด์เนี่ยสุกดีนะคะ โบใช้เวลาในการกวนประมาณ 30 นาทีค่ะ หลังจากที่เรากวนไปได้สักพักนะคะ เนื้อขนมเนี่ยก็จะเนียนขึ้นค่ะ พอใกล้เสร็จแล้วก็ใส่เนื้อมะพร้าวลงไปค่ะ ประมาณ 1 ถ้วย แล้วก็กวนต่อนะคะ ประมาณ 5 นาที เพื่อที่จะให้เนื้อมะพร้าวเนี่ยโดนความร้อน ขนมจะได้ไม่เสียง่ายค่ะ นี่นะคะ เนื้อขนมก็จะประมาณนี้เลยนะคะ จากนั้นเราใส่ส่วนผสมลงในพิมพ์ค่ะ อันนี้โบปูพิมพ์ด้วยกระดาษรองอบนะคะ แล้วก็เกลี่ยหน้าให้เท่าๆกัน สุดท้ายก็โรยหน้าด้วยงาต่างๆได้ตามชอบเลยค่ะ วันนี้โบจะมีงาขาว งาดำ แล้วก็งาขี้ม้อนนะคะ ใช้ไม้พายกดลงไปนิดนึงนะคะ เพื่อให้งาเนี่ยติดกับเนื้อขนมดีค่ะ จากนั้นนำไปแช่ตู้เย็นค่ะ ประมาณ1ชั่วโมง เพื่อให้ขนมเนี่ยเซ็ตตัวนะคะ แล้วเราก็นำมาตัดเป็นชิ้นๆได้ตามชอบค่ะ นี่นะคะ ขนมออกมาหน้าตาน่าทานมากๆเลยนะคะ แล้วก็อร่อยมากด้วยค่ะ ขนมสูตรนี้ก็จะหอมหวานมันอร่อยมากเลยนะคะ เพราะว่ามีเนื้อมันม่วงเต็มๆเลยนะ แล้วก็ความมันเนี่ยมาจากแป้งอัลมอนด์ด้วยค่ะ ก็อยากให้ไปลองทำกันดูนะคะ สำหรับคลิปนี้โบก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ